ก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งว่า
แต่ไม่เขินแล้วอะ
แบบ แบบว่าดีใจแบบว่าดีใจที่ได้เจอแล้วก็แบบว่าแบบรักพี่มายมากแล้วก็
ยังไม่พอ ครับ
ทุกสิ่งที่ทำอะไรเงี้ย
อืม
มันสิ่งที่มีคุณค่า ต่อชีวิตโปแล้วก็ ต่อชีวิต ของใครหลายๆคนที่เขาแบบอยากได้กำลังใจซ
ครับ
ึ่งโปอะก็ เหมือน ก็ได้ให้กำลังใจเขาไปเนี่ยก็แค่คิดว่าแบบ
ครับ อืม
ดีใจที่ได้เจอกันแล้วก็แบบส่งพลังนี้ให้กันแล้วพวกเราก็ส่งต่อไปคนอื่น
อืม
ครับ
พี่ไมค์เขินแล้วเนี่ย
เขินเขิน ก
อ่ะ
็
พี่ไมค์ขอบคุณอะไรน้อง
ก็ คือผมไม่ได้บอกมีที่บอกตรงๆเรื่อยๆแต่ก็จะไม่บ่อยมากเพราะว่าผมขี้เขินจริงๆผมจะใช้วิธี อ้อมๆนิดนึง แต่ถ้าโมเมนต์นี้ก็
เขียนใส่โพสต์อิทแล้วแปะไว้
หรือผมจะชอบเป็นการถามไถ่แต่ว่าไม่รู้เขาตีความออกหรือเปล่าอะไรเงี้ยหลายๆครั้งนะครับ แต่ถ้าบอกนี้ก็ขอบคุณอีกทีขอบคุณมากๆแล้วก็ จริงๆเวลามันมีความรู้สึกพล่างพลูออกมาผมจะเรียบเรียงไม่เก่ง ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ที่สำคัญก็ มันเป็น จังหวะ เวลาหรือเป็น คงเป็นเดสตินีมั้งที่ทำให้รู้จักเพราะมันไม่ใช่เรื่อง ง่ายคือเราเองก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตาม สิ่งที่เหมาะควรที่สุดแล้วเราก็ไม่รู้จักน้องเขาแล้วก็ได้ใช้เวลาร่วมกันตลอดปี กว่า ก็เป็นความรู้สึกและความทรงจำที่ดีและไม่ดีผสมแต่มันกลมมากกลมมากจนกระทั่ง ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคุณค่ามากกับผมสำหรับน้องกับผมนะครับ ก็ขอบคุณมากแล้วก็ รักเหมือนกัน